สวัสดีค่ะ พบกับช่องพ่อลูกพาเที่ยว วันนี้จะพามาเที่ยวบ้านคุณยายแคมปิ้งค่ะ ตามหนูมาเลยนะคะ
ครับ ในส่วนของทางเข้าทางแรกนะครับพอเดินเข้ามาถึงเนี่ยจะมีในส่วนของจุดเช็คอินนะครับจุดเช็คอิน แล้วก็จะมีส่วนของเป็นร้านค้า ร้านค้าก็จะมีร้านค้า สิ่งของจำหน่ายนะครับ ขนมของใช้
เอิร์ธมานั่งกินขนมดีๆ
เดินเลยจากจุดเช็คอินนะครับเดินตรงมาครับแล้วก็เลี้ยวขวาลงลานกางเต็นท์ได้เลยนะครับ ก็เดินตามน้องแก้มยุ้ยไปเลยนะครับ <coughs> ในส่วนของตรงนี้นะครับเลยจากจุดเช็คอินมาตรงนี้จะเป็นทางลงลานกางเต็นท์นะครับก็ค่อนข้างชันนิดนึงแต่ไม่มีปัญหาครับ รถยนต์ลงได้นะครับ
ค่อยๆเดินนะคะ
มอเตอร์ไซค์ก็ลงได้ สำหรับที่บ้านคุณยายแคมปิ้งนี้นะครับจะมีลานกางเต็นท์ทั้งหมด3ลานนะครับ ในส่วนของลานแรก นะครับด้านนี้นะครับลานแรกด้านนี้จะเป็นในส่วนของ ลานป่าไผ่นะครับก็จะเป็นในส่วนของมีพวกต้นไผ่เป็นป่าไผ่นะครับบรรยากาศก็จะร่มรื่นนะครับ จะครึ้ม ลานที่2กับลานที่3นี้จะเป็นในส่วนของ ลานริมน้ำเดี๋ยวเรามาชมลานที่1กันนะครับ ลานกางเต็นท์ที่1เป็นลานกางเต็นท์ป่าไผ่นะครับ บรรยากาศจะร่มรื่นนะครับ มีในส่วนของต้นไผ่สูง นะครับ สูงเลยทีเดียวในการ ร่มรื่นมาก ติดริมน้ำนะครับ แต่ว่าในส่วนของตรงลานป่าไผ่เนี้ยไม่สามารถลงเล่นน้ำได้นะครับเพราะว่าตลิ่งมัน ชัน เดี๋ยวเราไปดูลานกางเต็นท์ที่2กันนะครับ ลานที่2กับลานที่3นี้จะเป็นในส่วนของ ลานริมน้ำนะครับเดี๋ยวเดินไปดูในส่วนของลานริมน้ำกัน
ค่อยๆเดินนะ
นี่แหละครับเข้ามาบริเวณในส่วนของ ลานกางเต็นท์ที่2นะครับเป็นในส่วนของลานริมน้ำ ตรงนี้จะเป็นลานสนามหญ้านะครับ มีต้นไม้ ไม่สูงมากครับจะเป็นลานที่โล่งโปร่งนะครับ
อ้ายรองเท้าหนู ที่นี่บรรยากาศดีมากเลยค่ะเหมาะที่การจะมาเที่ยวหน้าหนาว มาดูริมน้ำกันค่ะ
นี่นะครับลานที่2เรียกว่าลานริมน้ำนะครับก็จะติด น้ำเลยนะครับสำหรับท่านที่ชอบเล่นน้ำก็ควรจะแนะนำอยู่ในกลางเต็นท์อยู่ส่วนของที่ลานที่2นะครับและลานที่3ตรงนี้จะมีบันได ลงเล่นน้ำนะครับ แล้วก็สำหรับชูชีพ นะครับที่นี่ก็มีบริการ มีชูชีพให้นะครับ มีชูชีพให้มีทั้งไซส์เด็กและไซส์ผู้ใหญ่นะครับค่าบริการของเสื้อชูชีพก็คือ20 บาทนะครับ ให้หยอดกระปุกเอาเลย นะครับมีช่องนี้ให้หยอดนะครับแล้วก็มีชูชีพแล้วก็เดินขึ้นมาในส่วนของ ตรงขึ้นมาในส่วนของ terrace ตรงนี้นะครับ ก็จะมีโต๊ะให้นั่งสำหรับนั่งทานข้าวได้ นะครับ
นั่งเล่นกินกาแฟได้ค่ะ
ได้นะครับนั่งทานข้าวได้
บรรยากาศร่มรื่นมาก
ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ terrace ริมน้ำ นะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของลานที่3กันนะครับ ลานที่3นี้จะเป็น ลานที่ติดกับลานที่2เลยมีจุดเชื่อมต่อนะครับ เดินถึงกันนะครับ ก็จะเป็นลานสนามหญ้าโล่งๆนะครับก็ริมน้ำเช่นกัน ก็ มีส่วนของตลิ่งลงเล่นน้ำได้นะครับ ที่นี่ในส่วนของลานที่1ที่2ที่3นี้ก็จะเป็นลานดินนะครับดินไม่แข็งมากตอกสมอง่ายนะครับ มีจุดบริการมีจุดปลั๊กบริการให้ใช้นะครับตามเสา นะครับ มีระยะห่าง พอสมควรนะครับแนะนำให้ใช้ปลั๊กไฟความยาวอย่างน้อย20 เมตรนะครับ ค่าบริการกางเต็นท์ที่นี่นะครับสำหรับผู้ใหญ่ท่านละ 200 บาทต่อคืนนะครับ สำหรับเด็กอายุไม่ถึง 10 ขวบนะครับฟรี นะครับสำหรับที่บ้านคุณยายแคมปิ้งนี้นะครับก็มีกิจกรรมให้กับผู้ที่เข้ามากางเต็นท์ได้เล่นหลายรายการเลยนะครับเดี๋ยวมาดูค่าบริการของกิจกรรมที่นี่นะครับ สำหรับที่นี่นะครับก็มีราคาของค่ากิจกรรมนะครับล่องแก่งเรือยางลำละ 1,500 บาท ขับรถ ATV คันละ 400 บาทขับรถโกคาร์ทคันละ 350 บาทยิงปืนเพนบอลท่านละ 350 บาท นะครับสำหรับใครที่ชอบกิจกรรมนะครับก็ไม่น่าจะพลาดนะครับ ที่นี่ยังมีหมูกระทะไปบริการด้วยนะครับชุดละ 380 บาทนะครับสำหรับใครที่ชอบทานหมูกระทะมาที่นี่ก็แนะนำนะครับสั่งหมูกระทะที่นี่น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกัน ในส่วนของบ้านคุณยายแคมปิ้ง มีห้องน้ำบริการไว้อยู่1จุดนะครับแยกชายหญิง ครับติดกัน ที่นี่ห้องน้ำสะอาดมากเลยนะครับ ห้องน้ำ เราจะใช้บริการก็เปลี่ยนรองเท้านะครับที่บ้านคุณยายมีรองเท้าไว้ให้เปลี่ยน ขึ้นมาดูห้องน้ำชายกัน ครับอันนี้จะเป็นอ่างล้างหน้านะครับ มีสบู่ ล้างมือ ให้ใช้ด้วยนะครับ เข้าไปดูห้องน้ำกัน นะครับ ในห้องน้ำก็จะมีแชมพูสระผม สบู่อาบน้ำสบู่เหลวไว้ให้ใช้นะครับกระดาษทิชชู่มีให้ นะครับ ฝักบัว ห้องน้ำที่นี่ถือว่าสะอาดมากเลยนะครับ นะครับ ครับด้านนู้นก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำหญิงนะครับ ก็มี รองเท้าให้เปลี่ยนเช่นกันนะครับ อันนี้คือทางขึ้นห้องน้ำหญิงนะครับ ติดกับห้องน้ำชายเลย ในส่วนของทางหน้าห้องน้ำหญิงเนี่ยก็จะมีในส่วนของ อ่างล้างจานล้างอาหารสดนะครับ น้ำที่นี่ไหลแรงเลยนะครับ ในส่วนของหน้าห้องน้ำหญิง ก็จะมีในส่วนของอ่างล้างหน้านะครับ ห้องน้ำที่นี่ถือว่าสะอาดเลยนะครับ สะอาดมาก นะครับ มีพนักงานคอยทำความสะอาดตลอด ห้องน้ำที่นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำชายห้องน้ำหญิง จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นไว้บริการ 1 ห้องนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นสำหรับใครที่ชอบ อาบน้ำอุ่น ที่นี่มีห้องที่ติดเครื่องทำน้ำอุ่นไว้นะครับ ฝ่ายชาย 1 ห้อง ฝ่ายหญิง 1 ห้องนะครับ
กดไลค์กดติดตามให้ช่องพ่อลูกพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ